สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากจะบอกอะไรคุณวันนี้เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงรวม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณเขาอยากบอกอะไรกับคุณเราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมนะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณในวันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณสามใบนะ อยากจะบอกอะไรกับคุณในวันนี้ การเงิน คุณจะมีการเงินเข้ามาอย่างแน่นอนทุกสิ่งอย่าง คุณเป็นคนที่ใช้เงินอย่างรอบคอบคุณเป็นคนที่ใช้เงินอย่างระมัดระวังใช่ไหม การเงินคุณจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนคุณจะได้กอดเงินคุณจะได้ จับเงินทุกสิ่งทุกอย่างการเงินคุณเข้ามาอย่างมากมาย พลังงานไพ่ของคุณ การเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมากๆเลยพลังงานไพ่การเงินคุณวันนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณคิดถึงการเงินใช่ไหม การเงินคุณจะมีเข้ามาอย่างแน่นอนก้อนใหญ่ก้อนโตตามที่คุณคิดตามที่คุณ นี่คือพลังงานไพ่ของคุณในวันนี้คุณคนที่เก่งคุณคนที่อยู่ได้ตัวเองคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูง คุณจะมีการเงินเข้ามาจากการหยิบยื่นของคนที่คุณเคารพนับถือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะมีโชคลาภด้านการเงินก้อนใหญ่ก้อนโตของคุณนี่คือพลังงานไพ่ของคุณในวันนี้